ใครกำลังมองหา Toyota Sienta สีดำแถมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นห้ามพลาดคันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเกม Admire ครับผมถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่ Admire เท่านั้นนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Toyota Sienta สีดำนะครับผม หนึ่งจุด ห้า วี คศสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด สภาพสวยมากๆจากเจ้าของเดิม ผมขอเน้นย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปมีประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวา เน้นย้ำจริงๆดูแลดี ครบมากๆครับผมคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะครับ ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบหก กิโลลิตรนะครับ และคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี มี Daylight ด้วยครับผม แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบหก นิ้ว two-tone ห้า ก้านคู่เออและยางใหม่ที่ผมบอกไว้คือ สี่ เส้นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในเปิดเข้ามานะครับผมก็จะเจอกับเบาะหนังที่เป็น two-tone ทั้งสีดำและสีน้ำตาลตัดกันนะครับ สภาพยังอยู่ในความสมบูรณ์แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอสัมผัสนะครับ มีบลูทูธ มีกล้องถอย พวงมาลัยเป็น multifunction สภาพภายในสวยและยังมีกลิ่นใหม่อยู่ด้วยนะครับ ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มและดีจริงๆครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่ซื้อรถที่ Admire นะครับ รถทุกคันที่ Admire ผ่านการตรวจสภาพจาก Crew Inspection เป็นที่เรียบร้อยรวมถึงคันนี้แล้วครับ ถึงเวลาบอกราคานะครับผมถ้าใครสนใจ Toyota Sienta สีดำ หนึ่งจุด ห้า วี ปีคศสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด สีดำสภาพเนี้ยบจากเจ้าของ มีใบการันตีแบบนี้ยางใหม่สี่เส้นและเช็คระยะครบแบบนี้ ราคา ราคา ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์รีบติดต่อมาที่ Admire ครับ